จรดปากกาเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการพ่อนักเปียโนหนุ่มคนใหม่ไบรอัน เอ็มเบโม่จรดปากกาเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมานะครับผมตามเวลาประเทศไทยบ้านเราก็เวลาตี 2นอนกันแล้วนะครับผมโอ้โห ก็เลยต้องมาอัดคลิปในช่วงเช้าวันนี้นะครับผมก็ไบรอัน เอ็มเบโม่จะสวมเสื้อหมายเลข 19 ซึ่งเป็นหมายเลขที่ด็อกเตอร์แรดของเราเคยใส่นะครับผมก็ไบรอัน เอ็มเบโม่มาด้วยค่าตัว 65.6 ล้านปอนด์นะครับผมรวมๆแล้วก็ 71 ล้านปอนด์ ไบรอัน เอ็มเบโม่จะเซ็นสัญญากับเราระยะยาว 5 ปีจนถึงมิถุนา 2030 ในฤดูกาลก่อนนะครับผมไบรอัน เอ็มเบโม่ยิงไป 20 ประตูในพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นจำนวนสูงสุดที่เป็นอันดับ 4 ของลีกพรีเมียร์ลีก และก็ทำไปอีก 8 แอสซิสต์นะครับผมนับตั้งแต่เบรนท์ฟอร์ดเลื่อนชั้นขึ้นมาเขาทำผลงานเฉลี่ยได้ 18 ประตูหรือแอสซิสต์ต่อฤดูกาลและไบรอัน เอ็มเบโม่ก็ยังกล่าวเล็กๆน้อยๆถึงการมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยไบรอัน เอ็มเบโม่ได้บอกเอาไว้ว่าทันทีที่ผมรู้ว่ามีโอกาสย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมจะรีบคว้าโอกาสนั้นไว้ให้ได้นี่คือสโมสรในฝันของผมคือทีมที่ผมเคยใส่เสื้อของพวกเขาตอนยังเด็ก แนวคิดของผมคือการพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเมื่อวานผมรู้ว่าผมมีทั้งหัวจิตหัวใจและบุคลิกที่จะก้าวไปในระดับที่นี่ ด้วยการเรียนรู้จากรูเบน อโมริมและได้เล่นร่วมกับนักเตะระดับเวิลด์คลาสทุกคนพูดถึงสภาพแวดล้อมใหม่ที่กำลังก่อร่างสร้างขึ้น และแผนการที่ตื่นเต้นในอนาคต นี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ มีสนามอันน่าทึ่งและแฟนบอลที่มหัศจรรย์ พวกเราทุกคนจะมุ่งเน้นไปที่การท้าทายเพื่อคว้าแชมป์รายการใหญ่ หวังว่าการมาของเอ็มเบโม จะทำให้แนวรุกของเราดีขึ้นนะครับผมก็ยังคงไม่หวังจะไปท้าทายแชมป์รายการใหญ่ในช่วงปี 2 ปีนี้หรอก แต่อยากให้ทีมของเราเนี่ยมันดูมีระบบขึ้นมีแนวรุกที่น่ากลัว หลังจากได้มาทุกคุณย่ามาเอ็มเบโมมาเล่นในตำแหน่งเบอร์ 10 คู่กัน หวังว่าในแนวรุกของเราจากฤดูกาลหน้าที่มันสากกระเบือ มันจะดีขึ้นในฤดูกาลนี้ยินดีต้อนรับนะครับผมพ่อหนุ่มเปียโนคนใหม่ไบรอัน เอ็มเบโม